วันนี้วันที่ 18 เมษายน พศ 2565 เวลาประมาณ 16.00 น พื้นที่เขตดอนเมืองกรุงเทพมหานครได้มีลมกระโชกแรงพร้อมฝนตกกระหน่ำลงมา ทำให้อาคารภายในท่าอากาศยานดอนเมืองได้พังถล่ม ลงมาทั้งอาคาร อาคารดังกล่าวชื่อว่าอาคารสวีทงอไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตแต่อย่างใด ส่วนสาเหตุอยู่ในระหว่างการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ทางชมรมสื่อดอนเมืองของเราจะติดตามนำความคืบหน้ามาเสนอข่าวให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อไป